จากวัตถุประสงค์ของการจัดตั้งศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนนะคะที่ต้องการให้เกษตรกรสามารถจัดการศัตรูพืชได้ด้วยตนเองอย่างยั่งยืนและครบวงจรโดยการใช้เทคโนโลยีควบคุมศัตรูพืชที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะคะดังตัวอย่างศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนตำบลโคกโพอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีค่ะ
ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนตำบลโคกโพ ตั้งอยู่ที่หมู่ สิบเอ็ด บ้านคลองปอม ตำบลโคกโพ อำเภอโคกโพ จังหวัดปัตตานี เริ่มก่อตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เกษตรกรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพการเกษตร ปลูกไม้ผล ไม้ยืนต้น พืชผัก พืชไร่ ซึ่งเกษตรกรส่วนใหญ่ประสบปัญหาด้านการจัดการศัตรูพืช มีการใช้สารเคมีในแปลงเกษตรจึงมีการจัดตั้งศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนขึ้นเพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าว ในศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนตำบลโคกโพของเรามีการแบ่งกิจกรรม เป็นกิจกรรมหลักสองกิจกรรม กิจกรรมแรกก็คือการผลิต ขยายเชื้อราไตรโคเดอร์มาและเชื้อราเมตาไรเซียม กิจกรรมที่สองคือการผลิตศัตรูธรรมชาติได้แก่แมลงหางหนีบและมวลพิฆาต ซึ่งการผลิตเชื้อราทั้งสองตัวมีการผลิตจำหน่ายเพื่อนำเงินมาเป็นกองทุนหมุนเวียนในการดำเนินกิจการกลุ่มต่อไป มีการสำรวจติดตามสถานการณ์ศัตรูพืชและเราจะมีการประชาสัมพันธ์เตือนการระบาดศัตรูพืชโดยมีแปลงหลักก็คือแปลงลองกองและแปลงขยายคือแปลงพืชผัก เมื่อทำการสำรวจศัตรูพืช จะมีการสำรวจทุกสัปดาห์และนำมาวินิจฉัยแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันระหว่างสมาชิกและเจ้าหน้าที่หากมีการระบาดของศัตรูพืชก็จะมีการประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนให้ทราบโดยใช้ธงสีเป็นสัญลักษณ์และประกาศแจ้งเตือนผ่านทางไลน์ เฟซบุ๊ก หอกระจายข่าวเพื่อให้สมาชิกและเกษตรกรทั่วไปได้ทราบและสามารถป้องกันได้ทันท่วงที
ค่ะ แปลงนี้เมื่อก่อนมีปัญหาเรื่องนอนชอนเปลือกของลองกอง ทางศูนย์จัดการศัตรูพืชได้นำมาแลงห้างนี้มาปล่อย หลังจากปล่อยแล้วประมาณหนึ่งเดือนก็ทำให้ผิวเรียของลองกองตอนลองกองนี้เรียบเนียนขึ้นทำให้สามารถติดตาดอกของลองกองเพิ่มขึ้นค่ะ
เมื่อก่อนในแปลงผักจะจะใช้สารเคมีเพราะว่าเจอพวกโรคที่ว่าเกี่ยวกับโคนเน่าใบไหม้แล้วก็มีพวกหนอนพวกอะไรเยอะพวกเพลี้ย ต่อมาเจ้าหน้าที่เกษตรก็เข้ามาแนะนำการเพาะเลี้ยงแมลงเพาะทำเชื้อราไตรโคโดมาเพื่อแก้โรคเชื้อราแล้วก็พวกโคนรากเน่าในในในต้นมะเขือ ได้ทดลองใช้ในแปลงก็คือมันมันจะช่วยลดต้นทุนไปได้เยอะ เชื้อราไตรโคโดมาเราก็ใช้ปล่อยทางสายน้ำหยดแล้วก็ฉีดพ่น ฉีดพ่นก็คือ ใช้เวลาระยะเวลาประมาณสองเดือนก็คือรู้เลยว่าคือ เราไม่ต้องพึ่งสารเคมีอีกแล้ว ต่อมาในศูนย์ได้เพาะ เพาะพันธุ์แมลงก็คือมวลมวลพิฆาตแล้วก็แมลงหางหนีบปล่อยในแปลงแปลงทดลองอันนี้พวกหนอนพวกอะไรก็คือจะลดลงไม่ต้องพึ่งสารเคมี เมื่อก่อนคือต้นทุนในการใช้สารเคมีเยอะแต่ตอนนี้ผลผลิตต่อไร่ต่อเดือนก็คือจะเพิ่มขึ้น มันลดต้นทุนในสารเคมีก็ประมาณ สองพัน บาทต่อเดือนค่ะ
ศูนย์จัดการศัตรูพืช ชุมชนตำบลโคกโพธิ์เป็นศูนย์กลางด้านการจัดการศัตรูพืชและให้บริการการเกษตรทางด้านองค์ความรู้ของการจัดการศัตรูพืชการสนับสนุนสารชีวภัณฑ์การวินิจฉัยศัตรูพืชเบื้องต้น
จากการดำเนินกิจกรรมของศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน สามารถนำไปขยายผลสู่แปลงใหญ่ยางพาราเพื่อกำจัดโรครากขาวและแปลงใหญ่ทุเรียนเพื่อกำจัดโรครากเน่าโคนเน่า ซึ่งจากการดำเนินกิจกรรมทำให้เกษตรกรเกิดความเข้มแข็งสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน